หลายคนรู้จัก ปลาช่อนแม่ลาไปที่ไหนก็เจอแต่ปลาช่อนแม่ลา แต่ถามจริงๆว่ามีสักคนไหมที่ เคยลองสัมผัสตัวของปลาช่อนแม่ลาและสัมผัสเนื้อแล้วก็รสชาติของปลาช่อนแม่ลาในเขตพื้นที่ ลำน้ำแม่ลา ที่นี่ ปอแดนเกษตรฟาร์มนะครับฟาร์มปลาช่อนแม่ลาปลาดุกอุยนา ซึ่ง ได้ ปลาช่อนแม่ลาของปอแดนเกษตรฟาร์มเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความเป็นมา ที่ อยากมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาสายพันธุ์ของปลาช่อนแม่ลาให้พี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดสิงห์บุรีโดยเฉพาะเด็ก รุ่นหลังเยาวชน เด็กๆมาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ ผู้ที่ต้องการที่จะชิม กินปลาช่อนแม่ลาที่มันเป็นปลาช่อนแม่ลาแท้ๆจากแหล่งพื้นที่ของลุ่มลำน้ำแม่ลา สำหรับปอแดนเกษตรฟาร์มนะครับก็จริงๆแล้วผมก็มีความมุ่งมั่นที่อยากพัฒนาในเรื่องของลักษณะสายพันธุ์ ในเรื่องของวิธีการเพาะพันธุ์วิธีการเลี้ยงที่ถูกต้องได้มาตรฐาน ทั่วไปนะครับซึ่งมาตรฐานที่ผมจับอยู่ณปัจจุบันก็คือมาตรฐาน GAP มกส 7417-2559 ของกรมประมงโดยตรงซึ่งเป็นมาตรฐานที่ ในเรื่องของการ รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ สภาพทางสังคมรอบข้างวิธีการจัดการการเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้เป็นอาหารที่ปลอดภัย สำหรับ ในขั้นต้นที่ได้ทำฟาร์มมานะครับก็จะมีตั้งแต่ วิธีการเพาะพันธุ์ปลาวิธีการเลี้ยงจนถึงการแปรรูปเป็นปลาช่อนแดดเดียวเป็นปลาช่อนสดตัดแต่งแล้วก็เป็นปลาปล่อยให้กับลูกค้าทั่วไปที่ต้องการจะไปอนุรักษ์สายพันธุ์ปลาช่อนแม่ลาในแหล่งลุ่มน้ำอื่นๆด้วยนะครับ สำหรับการเพาะพันธุ์ปลาช่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนเพาะพันธุ์ปลาช่อนเนี่ยตามหลักวิชาการเนี่ยเราจะต้องได้พ่อแม่พันธุ์ปลาช่อนที่เราเก็บ พันธุ์ไว้นะครับก็คือมีการคัดเลือกสายพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์เพื่อที่จะเลือก ปลาช่อนที่มีลักษณะสมบูรณ์ นะครับเต็มวัยมีอายุไม่น้อยกว่า1 ปีเพื่อที่จะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ปลาช่อนตัวผู้ปลาช่อนตัวเมีย มีลักษณะไงเราก็จะคัดมาตัวที่สมบูรณ์แล้วก็ลักษณะเป็นปลาช่อน GI ของจังหวัดสิงห์บุรีคือเป็นปลาช่อนพื้นที่สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของลำน้ำแม่ลา การเลือก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็จะเลือก ตัวที่สมบูรณ์ที่สุดทั้งเพศผู้เพศเมีย เพื่อที่จะมาผสมพันธุ์แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมครับ เตรียมความพร้อมก็คือว่าเราเอาขึ้นมาจากบ่อที่เราเลี้ยงเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราขึ้นมาพักก่อน ประมาณ 10 วันนะครับ เพื่อที่ให้เขามีความพร้อมในเรื่องของการกักขัง นะครับ ในที่แคบในที่จำกัดนะครับ หลังจากนั้นก็ ก่อนที่จะทำการเพาะ เราก็ดู วัน ที่มันเหมาะสมนะครับ สภาพอากาศสภาพโดยรอบแล้ว นะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บก็จะ มีการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นนะครับ ตามเพศผู้เพศเมียตาม หลักวิชาการที่จะมีการ ผสมยา เสริมฮอร์โมนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเกิดมีการรัดพันกันแล้วออกเป็นไข่ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ พอรัดกันแล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 24 ถึง 36 ชั่วโมง พอเขารัดกันแล้วก็จะปล่อยไข่ขึ้นมา เป็นไข่ลอยน้ำนะครับ พอไข่ลอยน้ำมาเสร็จปุ๊บเราก็จะซ้อนไข่ของ ที่ ได้ผสมพันธุ์กันแล้วมาไว้ในถังฟักนะครับ ในถังฟัก พอ รอระยะเวลาให้เขาฟักก็ใช้ระยะประมาณ 3-5 วัน พอฟักเป็นตัวเสร็จปุ๊บ ครับ เราก็จะเอาปลาที่ ฟักเป็นตัวเสร็จแล้วว่ายน้ำเสร็จแล้วนะครับว่ายน้ำเกาะกลุ่มกัน เราก็จะมาลงที่บ่อดินนะครับ พอลงบ่อดินเสร็จเราก็จะอนุบาลโดยการให้อาหารตั้งแต่ ไรแดงสดนะครับไรแดงสดไข่แดง ก็แล้วแต่เทคนิควิธีการในการจัดการให้อาหารปลา หลังจากเราให้อยู่เราก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1 เดือนนะครับ เราก็จะดูว่าปลา โต ขนาดไหนนะครับ เป็นปลาไซส์1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วนะครับ หลังจาก1เดือนไปแล้วเราก็จะมีการลากขึ้นมาแล้วก็คัดไซส์ปลาเพื่อที่ ในการเลี้ยงในรอบต่อไป ในการเลี้ยงรอบต่อไปนั้นเราก็จะเลือก ปลาช่อนที่มีขนาดใกล้เคียงกันมากที่สุด สมมุติว่าปลาช่อนไซส์1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วนะครับ สมมติเราเลือกไซส์3นิ้วมาเลี้ยงนะครับ มีจำนวนกี่พันตัวเราก็มาเลี้ยงในบ่อนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะให้ปลาเขา เมื่อเลี้ยงแล้วเนี่ยปลาที่ไซส์เท่ากันเขาก็จะเจริญเติบโตไล่เลี่ยกันนะครับ ไม่แตกไซส์แล้วก็ เขามีความหนึ่งกินเก่งโตไวนะครับ แล้วก็แข็งแรงสุขภาพดี สำหรับระยะเวลาในการเลี้ยงนะครับก็เลี้ยงไม่น้อยกว่า5เดือนนะครับ ถ้า สำหรับลูกค้าเรา ลูกค้าที่ทางตลาดต้องการเนี่ยเราก็ดูกลุ่มลูกค้าเป้าหมายว่าลูกค้าต้องการปลาไปทำอะไรเช่นไปทำปลาแดดเดียวเราต้องเลี้ยงอย่างน้อย5เดือนนะครับถ้าทำปลาส้มแป๊ะซะเป็นปลาไซส์กลางขึ้นโต๊ะจีนหรือว่าเป็นปลาไซส์โบ้ไซส์โบ้คือไซส์ใหญ่ 8-9 ขีดขึ้นไปเป็นไซส์ปลาเผา เราก็ต้องเลี้ยงระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นอาจจะเป็น6เดือน7เดือน8เดือนขึ้นไปก็จะเป็นไซส์โบ้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่กลุ่มลูกค้าที่เราต้องการแล้วก็ดูระยะเวลาในการเลี้ยงด้วย ก่อนการเลี้ยงนะครับบ่อ ของเราที่จะเลี้ยงนะบ่อต้องมีความพร้อมมีการเตรียมนะครับมีการล้อมตะข่ายมุ้งเขียวแล้วก็ที่ไหนมีนกกวนเยอะๆเราก็ควรขึงอวนตะข่ายคุมบ่อไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ป้องกันไม่ให้นกกระยางนกกลางคืนไปจิกลูกปลากินได้นะครับ แล้วก็ วิธีการเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆมาเลยนะครับเล็กๆเนี่ยเราก็สังเกตลักษณะตัวปลาซึ่งโดยครั้งแรกเนี่ยการเลี้ยงเราก็จะให้อาหารเม็ดลอยน้ำนะครับอาหารเม็ดลอยน้ำเนี่ย ก็จะเลี้ยงตั้งแต่เบอร์1มานะครับส่วนใหญ่อาหารก็จะมีเบอร์1ถึง4นะครับหรือว่าถ้าบางบริษัทก็มี3เบอร์ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับพอเสร็จปุ๊บ เราดูว่า1การเลี้ยงเราดูลักษณะตัวปลาเป็นหลักเลยว่าปากเขาเนี่ยสามารถที่จะกินอาหารเม็ดขนาดนี้ได้ไหมระยะเวลาการเลี้ยงเดือนแรกนะครับก็จะเป็นการเลี้ยงอาหารเม็ด นะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆจนประมาณ1เดือนพอปลาตัวใหญ่ขึ้นเจริญเติบโตใหญ่ขึ้นตามไซส์เราก็สังเกตเราเอาอาหารเม็ดเบอร์2มาลองโยนให้ก่อนนะครับเป็นผสมกับอาหารเบอร์1นะครับพอถ้าปลาเขากินได้อะไรปกติเราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์2แล้วก็ให้ไปเรื่อยๆจนปลาอายุได้นะครับ ประมาณสัก3เดือนเขาก็จะกินอาหารเบอร์3ได้ เบอร์3ตอนนี้ พอกินเบอร์3ได้เราก็เลี้ยงปรับเบอร์3เพื่อ <coughs> การเลี้ยงเบอร์3จะเลี้ยงเยอะกว่าเพื่อนเนื่องจากว่า1เราต้องรอให้ปลาตัวเล็กเขาสามารถกินได้ปลาเขาจะได้ออกมาไซส์ใกล้เคียงกันไซส์กลางที่จะเป็นกลุ่มใหญ่นะครับหลังจากนั้นพอเดือนที่4เดือนที่5ก็จะให้อาหารเบอร์ใหญ่สุดก็คือเบอร์4นะครับซึ่งเป็นอาหารเม็ดใหญ่แล้วก็เลี้ยงตลอดไปจนถึงช่วงอายุการจับ ซึ่งตามกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าเราแต่ละรายสมมติเราอยากได้ไซส์กลางแล้วก็เลี้ยงไปประมาณ5เดือนไซส์7ขีด ก็ประมาณสัก 6-7 เดือนพอถ้าเราไซส์โบก็8เดือนซึ่งอาหารเบอร์4ก็จะใช้จน เราจับนะครับ ในช่วงระหว่างการเลี้ยงก็มีเทคนิคนะครับ ก็คือว่าเราต้องดูน้ำเป็นด้วยนะครับ สังเกตน้ำเป็นหลักหนึ่งสีน้ำกลิ่นจากน้ำนะครับ เพราะว่าเวลาเราให้อาหารปลาไปการเลี้ยงในบ่อดินเนี่ยนะครับปลาเวลาเขากินไปแล้วเขาก็จะขับถ่ายลงพื้นบ่อ เพราะนั้นสิ่งหัวใจสำคัญของการเลี้ยงปลาก็คือ ดูแลน้ำเป็นเรื่องสำคัญให้น้ำ สะอาดน้ำไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วก็พอช่วงระยะเราสังเกตว่าเลี้ยงไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้าน้ำมันมีเป็นสีเขียวเยอะ แล้วก็น้ำมีกลิ่นขึ้น เราก็ควรถ่ายน้ำนะครับสักครึ่งบ่อ แล้วก็เติมน้ำใหม่ ในระหว่างที่เราสูบออกเราก็สามารถที่จะเติมน้ำไปด้วย น้ำมันก็จะผสมเข้ากันนะครับ แล้วก็ในรอบต่อไปเราก็สังเกตจากน้ำเป็นหลักนะครับ ถ้าน้ำมีกลิ่นน้ำสีเขียวแพลงก์ตอนพืชบูม เมื่อไหร่นะครับ เราก็ควรจะถ่ายน้ำยิ่งปลากินอาหารเยอะๆแล้วก็ช่วงนั้นเราก็ต้องรีบถ่ายน้ำบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเลี้ยงปลาก็คือน้ำแล้วก็มีออกซิเจนเพียงพอนะครับ